สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ป้านอมพามา จะเรียกว่าอะไรเดีย <laughs> รื้อพัง <laughs> ผักบุ้งนะคะ ก็คือมารื้อเอาผักบุ้งออกนะคะ ผักบุ้งที่ปลูกไว้แล้วมันขึ้นช้านะคะ ต้นไม่โต ก็สรุปแล้วไม่ได้ขายค่ะ นี่นะคะ ก็ดูต้นเขาเท่านี้เอง ก็มีบางต้นที่ยาวกว่านี้เราก็เด็ดยอดเอาไปกินนะคะ ส่วนที่เหลือก็เอาทิ้งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงผักใหม่นะคะ พอดีได้ถั่วฝักยาวพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่มานะคะ ก็เลยจะมาลองปลูกดู มันจะโอเคหรือเปล่า ตอนนี้ก็มาทำร่องเตรียมไว้ก่อนค่ะ ก็จะเอามาปลูกตรงร่องผักบุ้งเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็ถ้าเม็ดมีพอก็จะปลูกต่อยาวไปจนสุดร่องเลยนะคะ แต่ตรงหัวนู้นดินก็จะแห้งหน่อยเพราะเราไม่ได้ปลูกอะไรไว้ไม่ได้รดน้ำ ตรงร่องผักบุ้งตรงนี้ก็จะดินชุ่มฉ่ำดี พอรดน้ำอยู่ทุกวัน ตอนนี้ก็มาเอาผักบุ้งออกแล้วค่ะ ก็ประนอมขุดดินเขาไว้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวก็จะต้องมาเอาคราดมาพรวนๆปรับหน้าดินอีกสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเอาเม็ดถั่วฝักยาวมาลงใหม่นะคะ ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ผลดีหรือเปล่า เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นนะคะ แต่พันธุ์ที่ได้มานี่จะเป็นพันธุ์ของถั่วฝักยาวเมืองหนาวค่ะ <laughs> ประนอมก็สั่งมาจากทางโซเชียลเรานี่แหละค่ะ ก็เขาโฆษณาของเขาอยู่ ว่าฝักยาวฝักสวย ก็เลยอยากจะลองปลูกดูนะคะ เพราะว่าพันธุ์เก่าที่เราเก็บพันธุ์เองแล้วก็เอามาปลูกนะคะ เนี่ยค่ะร่องเนี้ย2 รอบแล้วค่ะ ก็ยังไม่ขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ยค่ะ ดูเขาแตกขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะพันธุ์เขา เราเก็บมาหลายรุ่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เนี่ยค่ะ ดูต้นนี้ที่เขาขึ้นมาแล้วเขาก็จะเป็นแบบเนี้ย แล้วเขาไม่ค่อยขึ้นด้วยค่ะ เนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ย <laughs> ทั้งร่องก็รู้สึกว่าจะเจออยู่แค่ 3 ต้น ที่เขาขึ้นน่ะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราไอ้นี่หรือเปล่า เราปรุงดินมากเกินไปหรือเปล่า ใส่ขี้ไก่เยอะไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะใส่มูลไก่เยอะเกินไป พอปลูกลงไปแล้วเขาไม่ขึ้น แต่ก่อนที่จะมาปลูกเนี่ยเราก็จะเอาเม็ดเขาไปแช่น้ำ 1 วัน แล้วก็เอาขึ้นมาห่อผ้า เอาไว้อีก 1 วัน 1 คืนนะคะ แล้วเราก็ไปเปิดดู เขาก็คือเริ่มแตก จริงๆก็คือว่าเขาอะก็งอกอยู่นะคะ เขาก็งอกตอนที่เราแช่เม็ดไว้อะ แล้วก็เอามาอบไว้เนี่ย เขาก็งอกอยู่ค่ะ แต่พอเราเอามาลงดินแล้วเขาไม่ขึ้น ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร เป็นที่ดินหรือเปล่า ดินอาจจะเค็มเกินไป เนี่ยนะคะ มีหลุมเนี้ยที่ขึ้นมา 3 ต้น แต่ต้นก็ไม่สมบูรณ์อีกอะ เป็นเพราะพันธุ์ด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แล้วก็มีตรงนี้อีก 1 ต้นนี่ค่ะ ก็เลยเจอพันธุ์ที่ฝักสวยๆอันนั้นน่ะนะคะ ก็เลยลองสั่งมาจะมาปลูกดู แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูผลลัพธ์กันอีกทีนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง จะดีสมใจเราหรือเปล่า เดี๋ยวป้านอมพาไปชมความคืบหน้าของมันหวานนะคะ ที่ปลูกไว้ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มันหวานที่เราทดลองปลูกใส่ถุงนะคะ งามดีอยู่ค่ะ ก็แตกเถาแตกยอดสวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ แตกเถายาวเลย ก็ไม่แน่ใจว่าจะตัดเขาดีไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ลงดินนี่ เขาไม่ได้ไปสร้างหัวสร้างอะไรตรงไหนใหม่อะนะคะ ก็น่าจะเอาไว้ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรคิดว่านะคะ เช้านี้ยังไม่ได้รดน้ำค่ะ ก็เขาก็เป็นหัวแล้วนะคะเนี่ย แตกราก แตกรากแล้ว ก็งามดีทุกกอค่ะ ทั้งสามต้น สามถุงที่เราปลูกไว้นะคะ แตกยอดใหม่สวยๆ นี่ก็กอนี้ก็เถายาวเหมือนกันค่ะ จะมีกอเนี่ยแหละค่ะ กอนี้จะไม่แตกเถายาว เพราะว่าประนอมไม่ได้เอายอดเขามานะคะ ก็คือว่าตัดเขาเป็นท่อนมานะคะ ตอนที่เอามาปลูก ไม่ได้เอาปลายเถา ก็เอาเป็นท่อนกลางของเถาเขามา เขาก็เลยไม่แตกยาว มีแต่แตกขึ้นมาใหม่เฉยๆ ค่ะ ก็หวังว่าจะได้ผลดี ได้หัวโตๆ สวยๆ <laughs> อันนี้คือว่าดินเขายุบไปนะคะ ที่กลบต้นเขาไว้ แต่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่าเขาฝังรากลงข้างล่าง ส่วนข้างบนที่ดินเห็นต้นลอยขึ้นมา คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะเนี่ยเขาก็แตกรากลงฝังลงข้างล่าง ก็อยากได้หัวโตๆ สวยๆ สักหน่อย ขอให้ได้ <laughs> จะได้ชื่นใจคนปลูกค่ะ ไม่ใช่อะไร เพราะปลูกมายังไม่เคยได้หัวโตๆ สักที ก็ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ วันนี้บ้านประนอมก็อากาศอบอุ่นขึ้นค่ะ ไม่ค่อยเย็นมากวันนี้ วันนี้ไม่เย็นน่ะ เรียกว่าไม่เย็นแล้วล่ะ อากาศดีขึ้นแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ